น้องเล่นอะไรเนี่ย ฮะ 6 โมงตี 5น้องเล่นอะไรครับ น้องเล่นของที่แม่ให้ครับ <laughs> แม่ให้อะไรน้องเล่นหมดเลย น้องเล่นหมดเลยนะ น้องน่ารักอ่ะ ของเล็กๆน้อยๆน้องก็เล่นหมดนะ เดี๋ยวเราจะทำที่ตกแมวหลอกน้องดีกว่านะ ดีไหม หลอกล่อน้อง เดี๋ยวไปหา DIY ทำก่อนนะ แมวเด็กชอบเล่นค่ะทุกคน ต้องมีเวลาให้เขานะ ต้องเล่นแบบนี้แหละ ตี 5ตี 4แล้วก็ต้องตื่นมาเล่นกับเขาค่ะ <laughs> ห้ามนอน ถ้าเขาไม่ร้องก็โอเคนะ เล่นได้อยู่ เนี่ย ก็สนใจมากเลย <laughs> น่ารัก พี่กล่องเครียด พี่กล่องเครียด พี่กล่องเครียดเครียด พี่กล่องหาแม่มา พี่กล่อง โอ้มาหาแม่มาแมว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 หนูไม่ชอบแมวดำแม่ หนูไม่อยากให้ใครอยู่ในห้องหนูแม่ <laughs> นะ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 สงสารน้องดูสิ น้องออกจะน่ารัก เอา cotton bud หายแล้ว ล่วงไปยัง นี่อยู่นี่ซ่อนอยู่นี่ <laughs> เล่นมือแม่ไหมเล่นมือแม่ไหมเล่นมือแม่ไหมครับ เล่นมือแม่ไหมครับอ้ายเจ็บ กัดเจ็บจังกัดเจ็บจังเลยครับ กัดเจ็บจังเลยครับผม ว้า ว้า เล่นหางตัวเองแล้ว ถือว่าโอเคเลยนะทุกคนอยู่ได้ค่ะ วันที่2แล้ว เก่ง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 นะคะแล้วติดตามมันต่อไปเนาะใครมีอะไรก็มาแบ่งปันกันเนาะสำหรับลูกแมวเนาะ นี่ทุกคนตัวที่3ของบ้านนะคะ เข้าไปอยู่ในกรงน้อง ให้น้องอยู่ข้างนอก <laughs> ให้น้องวิ่งเล่นข้างนอก แล้วพี่เข้าไปอยู่แทน <laughs> น่ารักน่ารักกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ น่ารักกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ดู ดู เอ้า เห็นไหมเล่นกับพี่ชาย เล่นกับพี่ชาย พี่ชายเขาเป็นคนไม่ดื้ออยู่แล้วนะ ไม่ทำอะไรอยู่แล้ว นั่นขู่น้อง แต่อยากอยู่ในกรงน้อง ขู่น้องแต่อยากอยู่ในกรงน้อง ใช่ไหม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 น้องอย่างดื้อเลยนะทุกคน <laughs> ดื้อมาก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 ดื้อมากมากดู อารมณ์ดี แข็งแรง <laughs> เอ้า พี่ตบ พี่ตบ ซ่านักใช่ไหมซ่านักใช่ไหม อ่ะ แม่ให้หนูเอาไปเล่นอ่ะ เล่นเยอะๆจะได้หมดแรงเล่นเยอะๆพี่เปียวมอง เล่นอะไรนะฮะเจ้าตัวเล็ก เจ้าตัวเล็กเล่นอะไรนะฮะฮะฮะ โอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก <laughs> น้องน่ารักไหมชาย น้องน่ารักไหมครับผม เอาตูดเข้าไปก็ตบสิตบจริงหรือเปล่าในกลางเล็บหรือเปล่า น้องเจ็บเลยเห็นไหมน้องเจ็บไหม พี่ตบจริงหรือพี่ตบหลอกอุ้ยตบหลอกหลอกอุ้ยตบหลอกหลอกค่ะ ตบหลอกหลอกครับผมครับผมครับผม เพิ่งมาอยู่ก็เข้าห้องน้ำเป็นแล้วนะคะทุกคนดูสิ ฉี่ฉี่ใช่ไหมลูก ชี้ชูชี้ชูนะฉี่นิดนึง <laughs> ฉี่ไปด้วยเล่นไปด้วยไม่ได้นะครับเป็นไงปลอกคอสีขาวอย่างที่ตั้งใจไว้เลยเนาะ ตัวดำปลอกคอขาวค่ะยังงงอยู่ยังงงกับปลอกคออยู่ <laughs> น่ารักอะ ว้าย ว้ายฉลาดนะคะเก่งฉลาดค่ะดูกินน้ำเองรู้ที่ทุกอย่างเลยนะคะ ดูในกระจกโอ้ย แมว2002แมวปี2021นะคะพัฒนาแล้วค่ะ เป็นรุ่นพัฒนานะคะปลอกคอเบี้ยวไปหน่อย ตอนแรกทำแล้วมันแน่นไปก็เลยทำใหม่ก็เลยเป็นแบบนั้น ไว้กินน้ำเนี่ยเลยฉี่แล้วก็กินน้ำนะทุกคนดู น่ารักปะล่ะ เข้าห้องน้ำเองกินน้ำกินอาหารเม็ดเอง เป็นเวลาไม่ต้องให้ใครบอกค่ะทุกคน กินเองทำเองได้หมด น้องฉลาดมากเลยนะคะ จริงๆแล้วเขาจะมี2ตัวนะเป็นพี่น้องกันค่ะแต่ว่าปาภาก็เอามาได้แค่ตัวเดียวเนาะเพราะเราจำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีนให้ครบก็จะใช้ค่าใช้จ่ายเยอะเหมือนกันค่ะ น้องน่ารักมากๆเลยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะให้กำลังใจน้องกับปาภาเนาะหางงอนิดนึงค่ะ ตรงนี้หางงอนิดนึง ฉลาดค่ะเป็นตัวผู้นะคะฉลาดมากๆค่ะดู สวยได้ปลอกคอใหม่แล้ว <laughs> เข้าห้องน้ำเป็นด้วยได้ปลอกคอโอ้ยสวย จากโกครับจากโกครับผม แล้ววิ่งได้ทั่วบ้านเลยนะคะทุกคน วิ่งได้ทั่วบ้านเลยใช่ไหมคะผม คนเก่งของแม่ คนเก่งเก่ง คนเก่งเก่งเมียวเมียว ว่ายมองผมแม่มองผมแม่จะกระโดดเอาผมแม่แล้ว คนเก่งเหรอคะผมคนเก่งหรือคนดื้อฮะคนเก่งหรือคนดื้อ เนี่ยถ้าเล่นสักพักหนึ่งแล้วพี่ๆหายไปไหนหมดนะก็จะร้องหาค่ะไปไหนกันหมด มาเล่นกับหนูก่อน <laughs> ตอนนี้พี่ๆออกนอกบ้านกันหมด นั่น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 สนใจอีกแล้วสนใจกระบะอีกแล้วกระบะทราย เข้าไปดูสิเข้าไปดูสิ ฮะเข้าไปดูสิ ใหญ่จังเลยน้องก็กระโดดเข้าไปได้นะคะทุกคน โอ้ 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 ปอกคอปอกคอเขาชอบเล่นเท้าค่ะ ปอกคอปอกคอแมวปอกคอแมวโหมองไกลๆก็ยังแบบเห็นชัดเห็นไหมปอกคอขาวกับตัวดำโอ้โห น้องขี้เล่นมากๆด้วยนะคะ <laughs> ชวนเล่นทั้งวันทั้งคืนค่ะ แมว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  น่ารักน่ารักน่ารักเอ้ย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 วิ่งกุ๊ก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 ว้าย ว้าย ว้าย ว้ายน่ารัก น่ารักเล่นปอกคอพี่น้องนม นี่ของพี่น้องนม เล่นอันนี้ <laughs> เขาเล่นอันนี้อยู่เมื่อกี้ เขาชอบเล่นอันนี้ดำอ่ะ คือจะทิ้งแล้วนะวางเอาไว้ก็เลยเอามาเล่นน่ะดูสิ ดูปอกคอเขากับอันนั้นสีขาวเหมือนกันนะ สมบุกสมบันมากๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยได้แมวใหม่แล้วเนาะดีใจค่ะวันๆไม่ทำอะไรค่ะเล่นกับน้องทั้งวันค่ะมีความสุขมากๆเลยค่ะทุกคน จุ๊บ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 กัน จากโกจุ๊บจุ๊บพี่ๆก่อนน่ารักไหมเนี่ยน่ารักที่สุดครับ ครับผม หลับแล้วทุกคนพี่เปียวร้อง พี่เปียวร้องน้องตื่นเลยหลับเลยหลับคาของเล่นแม่เลยเห็นปะ น่ารักไหมทำไมแล้วพี่เปียวจะทำไม ฮะพี่เปียวจะให้แม่จับ จะให้แม่จับนะคะ นะคะ แม่มาแล้วล่ะ น้องหลับ น้องนอนไม่หลับ